สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเรืองก็ได้ มาจุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ก็เลยถือโอกาสจุดธูปมาฝากแฟนเพจเนาะค่ะเนาะ งวดสิบหกมีนาเด้อค่ะเด้อ จุดธูปมื้อนี้ถ่ายมื้อนี้กับวันที่แปดวันที่เก้ามีนาค่ะ อันนี้เป็นของงวดวันที่สิบหกมีนาเนาะค่ะเนาะ ถ้าหากไผมักกะให้ซื้อตามเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดบ่มักกะขอให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะ ไหว้เจ้าที่เนาะค่ะหลังบ้าน ก็เลยนำธูปนี่แหละ มาจุด ฝากแฟนเพจเนาะค่ะเนาะ จังได้ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นงวดของวันที่ สิบหกมีนาที่สิฮอดเด้อค่ะเด้อ แต่ดีได้แต่ไล่เสียจ้า แต่ว่าจุดธูปตอนแรกนี่เป็นเลขห้าเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแก้วน้ำก็นอนคลออยู่ลมแห้งๆบ้านอันนี้ <laughs> ขนาดแก้วตั้งอยู่ก็ยังกิ้งไปกิ้งมา ลมแห้งหลาย อันนี้ก็เอามาฝากเด้อค่ะเด้อ เอาตัวเอาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ซื้อเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ แต่แรกมันเป็นเลข เลขหาเด้อค่ะทั้งเทิงแต่ว่าลมพัดแห้งหลายลมหัก เบิ่งให้จบเด้อจ้า เพื่อมีโชคมีลาภนำกัน สำหรับงวดนี้ก็คลิปหน้าคลิปสิฮอดนี่ก็สิสิลงตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ ลงตัวเลข สูตรคำนวณของยายเรืองจ้ะแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอเอาเอาธูปลงก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวอีกจักมือสองมือก็สิลงคลิปสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ สูตรคำนวณของยายเรือง จังใดเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้ากดติดตามกดกระดิ่งให้ได้เด้อจ้าเด้อ จังใดก็ เดือนมีนานี่ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้า ก็ลองซื้อเบิ่งเด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่ ยังมีลุ้นเนาะค่ะเหลืออีกตัวหนึ่ง <laughs> มีห้ามีเจ็ดและ เหลืออีกตัวหนึ่ง มาแล้วมาแล้วโผล่แล้วจ้า <laughs> โผล่แล้วโผล่แล้ว สาธุขอเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บริเวณนี้กะ ขอให้ดลบันดาล ให้ลูกเพจให้ผู้ติดตามนี่กะมีโชคมีลาภในงวดวันที่สิบหกมีนานี่เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้กะขอให้กดติดตาม กดแชร์เด้อเด้อจ้า เพื่อสิได้เบิ่งแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะในคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละจ้าธูปกำลังเบิดพอดี ขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีสบายดีจ้า